พอดีผมเจอเทปนี้อยากให้ทุกท่านได้ฟังครับไปรวมพร้อมกันนะครับสมัยที่ลุงพลแบบโดนเขาไปตรวจสอบรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาไปค้นรถอะไรประมาณนี้นะเจ้าหน้าที่ไปลุงพลก็แบบเนีแบบ่ยแไม่พอใจแต่จริงจริงลุงพลก็อนุญาตนะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปปุ๊บก็ก็อนุญาตให้ให้ให้ค้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อ้างว่ามันมีหมายมาหรือเปล่าล้นออนีนะ่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็เป็นประเด็นเกิดความไม่พอใจนะครับ กรณีของผมนะครับอยากจะถามว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเข้ามาขอความระมือจากชาบวบ้านหรือป็นกระทั่งคุณลุงเองตัวของเบงนะครับอ,อย่างกรณีที่ท่านมาคุณมาตรวจค้นรถยนตของผมอยู่ที่บ้านซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองไม่มีหมายค้นเนี่ยจําเป็นไหมต้องมีหมายคน้นเพราะว่าวันที่ทางิสุลกานเข้ามาคน้ดดคนรถผมที่บ้าน ปรากฏว่าไม่มีหมายผลแต่จะพอกบดในบ้านผมก็ได้ขยับรถมันข้างหน้าซึ่งวันนั้น,นผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมันเยอะนะครับเเกทีจะพูดจะถามว่าเจาา้าหน้าที่ท,าท,าท,ท,าทาําทำถูกต้องหรือไม่นะครับแล้วก็จะมีวันหะนึ่งซึ่งเจ้าหน้าที่พาผมไปที่โรงเรียนนะครับแด้มีการถ่ายรูปภาพของผมครึ่งท่อนเต็มท่อนหน้าหลังทุกอย่างเขาทำเหมือนกับผมเป็นเหมือนกับเจ้ารู้เป็นติอะไรบางอย่างซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นทําไมต้องมีแต่ผมไปในจุดๆนั้นแต่ีกหลายอย่างเแต่ว่าผมผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ยังมีส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดีผมเชื่อว่าในแต่ละคนเนี่ยจริงๆได้สานึกเหมือนกันครับแต่การทํางานเนี่ยเป้า,าอย่างเดียวคือทํางานให้ออกมาดีที่สุดซึ่งตอนตอนที่ผมโดนตรวจคนรถดเนี่ยคือเชื่อว่าทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วแหละว่าผมตึงขนาดตัวผมเพรากดคิ้วคือมันทาให้ผมรู้สึกว่า ดนโกนดันดําทำอะไรไม่ถูกจนผมต้องโกนหัวโกนคิ้วไอ้ที่ลุงพลไม่พอใจว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีหมายค้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมก็เข้าใจลุงพลนะแต่ลุงพลจะต้องโกนหัวโกนคิ้วนี่ยหละครับอันนี้ผมไม่เข้าใจคืองงตรงนี้ครับทุกท่านคือเวลาเกิดอะไรก็ตามนะลุงพลแกแต่แก้เคล็ดตลอดเลย คือเราไม่ได้ผิดเราไม่ได้เสียหายเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราจะไปแก้เคสทำไมถูกไหมครับทุกท่านถ้าเกิดว่าเราทําอะไรผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเราจะแก้ถูกไหมครับอืมเออแบบเหมือนกับแบบล้างซวยอะไรอย่างงี้เเลยผมก็ยังงงนะเอาจงจริงนะเอเออกรณีขอนงนะครับเอาคืออยากจะถามว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เขาบอากว่า าอยากจะเข้ามาขอความรับมิดอจากของกรณีผมนะครับของกรณีผมนะครับคืออยากจะถามว่าทางเจ้าหน้าที่จีก็บอกว่าเดยวนะครับทุกท่านผมขอเข้าใหม่ทำไมมันเป็นแบบนี้ของกรณีผมนะครับคืออยากจะถามว่าทางเจ้าหน้าที่จีก็บอกว่าเขาอยากจะเข้ามาขอความรับมือจากชาวบ้านหรือแม้กระทั่งคุณลุงเองตัวของเองนะครับอย่างกรณีที่ท่านมาค้นมาตรวจรถรถยนต์ผมอยู่ที่บ้าน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองไม่มีหมายผลเนี่ยจํจเป็นไหมต้องมีหมายผลเพราะว่าวันที่ท,ทําพิสุรากาเข้ามาคนรถผลที่บ้านปรากฏว่าไม่มีหมายผลและจะขอผลในบ้านผมก็ได้ขยับรถมา้างหน้าซึ่งวันนั้นผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมันเยอะนะครับเพียงจะพูดจะถามว่าเจ้าหน้าที่ทำทำถูกต้องหรือไม่นะครับแลวก็จะมีวันหนึ่งซึ่งเจ้าหน้าที่พาผมไปที่โรงเรียนนะครับ ได้มีการ่ายรูปภาพของผมครึนค้นท่อนเต็มท่อนหน้าหลังทุกอย่างมาทำเหมือนกับผมเป็นเหมือนกับจเจ้ารูปเป็นอะไรบางอย่างซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทาไมต้องมีแต่ผมไปในจุดๆนั้นแล้อีกหลายๆอย่างีาเพยแต่ว่าผมผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ยังมีส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดีผมเชื่อว่าในแต่ละคนเนี่ยจริงๆได้สำนึกเหมือนกันครับ แต่การทำงนานเนี่ยเป้าไปอย่างเดียวคือทำงานให้ออกมาดีที่สุดซึ่งตอนตอนที่ผมโดนตรวจคนรถเนี่ย<ม>คือเชื่อว่าทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วแหละว่าผมถึงขนาดต้งองกลนผมวโกนคิว้วคือมันทาให้ผมรู้สึกว่าโดนกดดันทําอะไรไม่ถูกถ้าตั้งสติไม่อยู่ผมไม่รู้คมจะทำตัวระวางตัวยังไงเพร,ระาะว่าเวลาผมไปแถวห้าพิสีโลตัสซึ่งผมเคยไปปจ ปรากฏว่า,าคนส่วนใหญ่ที่มองมาที่ผมแรกๆเขามองแบบมันเขาไม่ไว้ใจว่าผุคลคนเนี้ยมันจะดีหรือมันจะลายซึ่งผมม่วา,า,างตัวลำบากมากผมไปซื้อของแท่จะไม่อยากยืนที่ห้างเลยซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตประจําวันที่แบบปกติได้อัานีอา้อยากจะนําเรียนแค่นี้ครับทุต้นครับถ้ามันเกิดไหม,ไม,ไม,ไม ถ้าลงพืนไม่อ,ออกสื่อก็จบแล้วแล้วก็เรื่องของก,การทำหน้าที่ของตำรวจเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทันจะจะ,จะพูดตอนนี้เลยวาตำรวจตอนนี้เลยน,นะครับการรายงานของเจ้าหน้าที่เรานะเราจับถือการทํางานเพื่อคลจารณาคดีนะถ้ารับรู้ว่าคุณแม่หลายๆท่านได้เห็นผมมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับนะครับก็ขอต้องขอขอ,ขอบคุณที่ได้สอบถามคําถา,า,ามนี้นะครับการดำเนินการของเราเนี่ยเราอยู่ในกรอบของกฎหมายซึ่งมีให้ของทาง เราต้องซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเนื่องจากเราอยากจะใช้ความละเอียดรอบครอบทุกมิตินะครับในการสืบสวนที่คลายเรื่องที่น้องได้สูญหายไปและพบเป็นศพเสียชีวิตนะครับซึ่งเราใช้ความละเอียดรอบครอบเพราะนั้นยิ่งเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของทางบุรุษหรือว่าใครประจามที่ได้รับการสอบสวนซ้ำแล้วซ้ำอีกตรวจนู่นตรวจนี้เพื่อเป็นการ พยานหลักฐานบางอย่างที่มันเกี่ยวเรื่องแต่ก็ท่านก็จะได้สบายใจด้วยในเรื่องของการแสดงความเป็นสุจริจนะครับ,บ,รบตํารวจเนี่ยวันแรกคราสืบระดับหลอกคอตลอดเลยนะครับผู้บัญชาการตํารวจผู้ถอดภาคสี่และทุกท่านทั้งหมนะครับเราพยายามแล้วก็ทําเต็มที่นะครับเพื่อให้ความยิ่งใหญ่ของประชาชนนะครับหลัง,ง,งนะลจากนี้ไปเ,เราก็จะทําต่อ ื่อว่าสื่อเนี่ยที่เขาอยู่ในพืนนี่เนี่ยผมเชื่อว่าสื่อเขาพยายามที่จะสื่อพยานต่างๆช่วยทาหน้าที่ด้วยเป็นบางอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับเม่อ่ประเด็นไหนก็แล้วแต่ที่ทางชาวบ้านเลยแม้กระทั่งสื่อมันเขาไปสอบถามเนี่ยถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบถ้าประเด็นไหนที่เราตอบไม่ได้ก็ต้องตอบถ้าตรงไหนที่เราสามารถออกสื่อได้ผมยินดีครับผมยินดีตอบทุกคำถามทุกทุกอย่างที่ทางสื่อก็ต้องการครับ เนี่ยนี่แะครับทุกท่านฟังสองรอบไปเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันมันเลื่อนมันดีเพย์ไม่ได้มันสต็อปไม่ได้เลยนะครับผมมันมันจะหลุดเอ,อ่อ,อมาคิ่คิดดูแล้วลุงคนแกก็คือแกก็เด่นนะนะเด่นเด่นเด่นเกินน่อนะนะครับแกบอกว่าแกวางตัวไม่ถูกนะครับ ถ้าไม่ออกสื่อนะครับผมคนก็ไม่รู้จักเยอะนะครับก็คงไม่เป็นอะไรในตอนนั้นอืมแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทําไมต้องวิ่งออกสื่อขนาดนั้นเรอไหมครับทุกท่านเออคือจะบอกว่าสื่อเขาจะสัมภาษณ์เราปฏิเสธได้ใช่ไหมล่ะอืมแต่นี่ไม่เลยครับนะครออกหนักกว่าพ่อกับแม่เขาอีกอืมนี่แหละครับ Uh, ผมว่ามันก็จะได้เป็นบทเรียนให้กับค uh, ดีอื่นในอนาคตนะครับว่าถ้าใครที่เป็นลักษณะนี้นะครับก็อย่าเสลอไปออกสื่อเยอะนะครับไม่อย่างนั้นโดนจับพิรุษนะครับผมเออต้องระวังนะไม่ใช่ว่าโอ้ยอ uh, ี่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดอะไรทํำนองนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ อืมอ่ะทุกท่านคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับให้ทุกท่านได้เห็นเฉยว่าลุงพลเ,เวลาเกิดเรื่องไม่สบายใจเนี่ยต้องโกลคิ้วโกนหัวว่าอย่างนั้นนะเพื่อแก้เคล็ดแก,แก,แก้อะไรของเขาละเอออันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกเจนี่หน่อยละขั้นว่ามันเพราะอะไรเผื่อมีใครรู้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ